สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราทั้งหลายจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจไปทั้งสิ้น ปิเยหิ วิปโยโค ทุกโข ความพลัดพรากจากของรักเป็นความทุกข์แท้หนอ นายฮ้อยหนุ่มกงมาชาวบ้านตองโขบเมืองสกลนครอายุ 25 ปีเฝ้าคร่ำครวญอาลัยหาภรรยาซึ่งเสียชีวิตจากไปอย่างกระทันหันเนื่องจากการคลอดบุตรแล้วตายทั้งกลมหลังจากทำศพภรรยาสุดที่รักเสร็จสิ้นแล้วนายฮ้อยหนุ่มกงมาผู้เป็นพ่อม่ายก็ตัดสินใจออกบวชด้วยบังเกิดความสังเวชสลดใจอย่างลึกซึ้งในความไม่เที่ยงแท้แห่งชีวิตอยากจะแสวงหาความหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายท่านจึงได้บวชเมื่อปีพ.ศ. 2469 จำพรรษาอยู่ที่วัดติดกับเขาภูพานได้พรรษาหนึ่งพอออกพรรษาแล้วได้ยินข่าวเล่าลือว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้พักปฏิบัติธรรมสั่งสอนภิกษุและสาธุชนอยู่ณเสนาสนะป่าบ้านสามผงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมทันทีที่ได้ยินข่าวพระภิกษุกงมาก็บังเกิดจิตศรัทธาขึ้นอย่างประหลาดปรารถนาอยากจะไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาธรรมกรรมฐานจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระภิกษุหนุ่มกงมาจึงรีบไปปรึกษากับเจ้าอาวาสวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่ด้วยแจ้งความประสงค์ขึ้นว่า หลวงพ่อเจ้าอาวาสขอรับกระผมจะขออนุญาตไปบ้านป่าสามผงจังหวัดนครพนมขอรับ กงมาเธอจะไปทำไม เจ้าอาวาสถามด้วยความแปลกใจ ผมได้ยินข่าวว่าท่านครูบาอาจารย์มั่นภูริทัตโตอยู่ที่นั่นขอรับผมอยากจะไปเรียนพระกรรมฐาน พระภิกษุหนุ่มกงมาตอบเจ้าอาวาสได้ฟังก็ขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจไม่อยากจะให้พระภิกษุกงมาจากไปด้วยเห็นว่าเป็นพระหนุ่มที่ขยันช่วยทำกิจการงานของวัดช่วยพัฒนาวัดได้เป็นอย่างดีเจ้าอาวาสผู้ชราจึงห้ามว่า กงมาอย่าไปเลยอยู่กับหลวงพ่อที่นี่แหละช่วยกันพัฒนาวัดบ้านของเรา พระภิกษุหนุ่มกงมาพยายามขออยู่หลายครั้งแต่หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ไม่อนุญาตท่านจึงเฝ้าครุ่นคิดไตร่ตรองอยู่ภายในใจของท่านว่าการที่เราตัดสินใจมาบวชนี้ก็เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นตลอด1 พรรษาที่ผ่านมาเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้แต่นำพาเราถากถางตัดหญ้าตัดต้นไม้พัฒนาวัดอันเป็นวัตถุภายนอกจนไม่มีโอกาสได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมใดๆ หากเราขืนอยู่ที่วัดนี้ต่อไปคงไม่ได้พบธรรมที่เราปรารถนาเราควรจะหนีไปจากที่นี่เถิด พระภิกษุหนุ่มกงมาจึงตัดสินใจหนีออกจากวัดในช่วงที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสไม่อยู่พระภิกษุกงมาแบกกลดสะพายบาตรเดินจาริกรอนแรมไปตามเส้นทางกันดารในป่าดงมุ่งหน้าไปยังบ้านป่าสามผงจังหวัดนครพนมท่านใช้เวลาเดินทางด้วยเท้าไป2 วันเต็มๆก็บรรลุถึงจุดหมายปลายทางสมความตั้งใจพระภิกษุหนุ่มกงมาเมื่อได้พบท่านครูบาอาจารย์มั่นเป็นครั้งแรกก็บังเกิดความปิติเต็มตื้นเคารพศรัทธาอย่างลึกซึ้งเข้าไปก้มกราบขอฝากตัวเป็นศิษย์ ข้าแต่ท่านครูบาอาจารย์ได้โปรดรับกระผมไว้เป็นศิษย์ด้วยเถิดกระผมอยากปฏิบัติธรรมกรรมฐานขอรับ ลำดับนั้นองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านก็เมตตาให้โอวาทสอนพระกรรมฐานให้โดยเน้นให้พิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือพิจารณากายให้เห็นชัดว่ากายนี้เป็นของไม่เที่ยงกายนี้เป็นของไม่จีรังมีแต่เสื่อมไปตลอดเวลาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไม่ควรยินดีท่านครูบาอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมอย่างแจ่มแจ้งเมื่อเห็นว่าพอเป็นแนวทางแก่การปฏิบัติแล้วจึงได้บอกว่า กงมาเธอจงไปภาวนาอยู่ในกุฏิหลังที่เปลี่ยวและไกลที่สุดในป่าดงพะเนาโน้นเถิดหากไปปฏิบัติแล้วมีข้อสงสัยติดขัดประการใดก็ให้มาถามเราท่านครูบาอาจารย์มั่นบอกแล้วก็ให้สามเณรรูปหนึ่งนำพาพระภิกษุกงมาไปยังสถานที่ปฏิบัติธรรมทันทีกุฏิหลังนั้นเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆอยู่กลางป่าเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นานาชนิดและหมู่แมกไม้สูงใหญ่หนาทึบเป็นสถานที่สงบสงัดวิเวกมากพระภิกษุกงมากางกลดแล้วก็มุ่งหน้าภาคเพียรปฏิบัติธรรมอย่างตั้งอกตั้งใจรุ่งเช้าก็อุ้มบาตรเดินออกจากดงไปแสวงหาอาหารบิณฑบาตพอยังอัตภาพแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ตามลำพังแล้วหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อกายวิเวกจิตวิเวกได้ที่ดวงธรรมอันประเสริฐก็ได้บังเกิดขึ้นแก่ท่านในตอนเย็นพลบค่ำวันหนึ่งขณะนั้นท่านนั่งภาวนาอยู่ใต้โคนไม้มีผ้าอาสนะผืนบางๆผืนหนึ่งปูรองนั่งดวงจิตของท่านดิ่งเข้าสู่สมาธิฌานอย่างรวดเร็ววูบวูบ วูบแต่ในขณะเดียวกันฝูงยุงป่านับร้อยๆก็บินพลูพลูออกมารุมกัดดูดดื่มกินเลือดในร่างกายของท่านจนเต็มหน้าเต็มตาเต็มเนื้อตัวแขนขา พระภิกษุหนุ่มกงมาไม่สนใจไม่อนาทรแม้จะรู้ว่ายุงป่าเหล่านั้นคือเพชฌฆาตที่นำมาซึ่งไข้ป่ามาลาเรียมีพระตายเพราะพิษร้ายของมันมาหลายรูปแล้วก็ตาม พระภิกษุหนุ่มห่วงธรรมไม่ห่วงชีวิตท่านไม่ยอมลุกหนี นั่งหลับตาภาวนาอยู่กลางดงยุงมอบกายถวายชีวิตแล้วดวงธรรมอันเป็นแสงสว่างมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นภายในดวงใจของท่านเป็นแสงสว่างพุ่งโพลงเจิดจ้าส่องฟ้าส่องดินได้อย่างทะลุปรุโปร่งไม่มีสิ่งใดมาอาจปิดกั้นบังท่านได้น้อมเอาแสงธรรมวิเศษนั้นส่องพิจารณากายสังขารเกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตานะขาโลมาเกสา ผมขน เล็บ ฟัน หนังตลอดจนภายในร่างกายกระดูกกี่ท่อนกี่ท่อนไส้กี่ขดกี่ขดท่านเห็นชัดหมดมันเกิดความหยั่งรู้แจ้งเป็นธรรมสังเวช อนิจจังทุกขังอนัตตาท่านนั่งดื่มด่ำอยู่ในดวงธรรมอันประเสริฐยิ่งนั้นตั้งแต่พลบค่ำจนกระทั่งรุ่งเช้าวันใหม่จึงได้ลืมตาออกจากสมาธิฌานแสงตะวันสาดส่องยุงนับร้อยบินกลับไปหมดแล้วพวกมันพากันอิ่มเอมทิ้งไว้แต่รอยเลือดของท่านที่หยดแดงอยู่เต็มผ้าปูรองนั่งพระภิกษุกงมามิได้หวั่นไหวเพราะดวงธรรมล้ำเลิศที่ท่านได้ในคืนนั้นเป็นอมตะธรรมมีคุณค่ามากกว่าเลือดในกายที่สูญเสียไป พระภิกษุหนุ่มกงมาพบแสงแห่งธรรมนั้นแล้วก็พำนักอยู่กับท่านครูบาอาจารย์มั่นเป็นเวลา2 ปีจากนั้นท่านก็ออกเดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรและหมู่บ้านแสวงหาความวิเวกเป็นเนื้อนาบุญอันดีงามของเหล่าสาธุชน กาลเวลาผ่านพ้นไป20 ปีจนถึงปีพ.ศ.
2489 พระภิกษุกงมาอายุได้ 46 ปี พรรษา 21 เป็นพระเถระแล้ว วันหนึ่งท่านได้แบกกลดสะพายบาตรไปแสวงหาความวิเวกณเทือกเขาภูพานเขตบ้านนาศรีนวลซึ่งขณะนั้นเป็นป่าเป็นดงรกชัดมากท่านได้พบถิ่นถ้ำแห่งหนึ่งบนภูเขาไม่ไกลจากถ้ำมีบ่อน้ำผุดเป็นที่สัปปายะสงบสงัดวิเวกมากอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 4 กิโลเมตรท่านปักกลดที่หน้าถ้ำภายในถ้ำเป็นที่อยู่ของเสือโคร่ง 5-6 ตัวพอประมาณ 3 ทุ่มพวกเสือเหล่านั้นมันก็ส่งเสียงคำรามโหกหากโหกหากเดินตามกันออกมาจากโพรงถ้ำเป็นแถวๆเพื่อไปหากินเก้งกวางในแดนป่าบริเวณนั้นตามธรรมชาติของพวกมัน เมื่อมันออกจากถิ่นถ้ำมาพบกลดของพระธุดงค์ปักกลางอยู่ก็เกรี้ยวโกรธคำรามใส่อย่างดุร้ายแต่พระภิกษุกงมาไม่หวั่นไหวท่านนั่งสมาธิหลับตานิ่งอยู่เจริญภาวนาเจริญฌานแผ่เมตตาให้กับพวกมันด้วยพลังแห่งธรรมอันประเสริฐของท่านที่แผ่ออกไปทำให้เสือ 5-6 ตัวฝูงนั้นไม่อาจจะกระโจนเข้ามาทำร้ายท่านได้พวกมันเดินผ่านกลดของท่านไปในป่าด้วยความหิวท่องเที่ยวไปจับสัตว์ในป่าแถวนั้นกินแล้วพอตกดึกใกล้รุ่งก็กลับคืนมายังถ้ำแห่งนั้นอีกเพื่อจะพักนอนเสียงเสือเหล่านั้นร้องคำรามเรียกกันจนป่าสะเทือนเลื่อนลั่นพอพวกมันเดินมาใกล้จะผ่านเข้าไปในถ้ำพระภิกษุกงมาซึ่งนั่งอยู่ในมุ้งกลดก็พูดดังๆขึ้นว่า เจ้าเสือเอ๋ยพวกเจ้าจงไปอยู่ถ้ำอื่นๆเถิดส่วนถ้ำนี้เราจะขอใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ท่านพูดบอกพวกมันแล้วก็หลับตานั่งเข้าฌานแผ่เมตตาพรหมวิหารไปรอบๆเป็นประดุจกำแพงแก้ววิเศษปกป้องกันภัยพวกเสือโคร่งเหล่านั้นพอได้ยินเสียงของท่านพูดขอร้องพวกมันก็ไม่พอใจพากันคำรามลั่นหวงถ้ำที่เคยอยู่แต่ด้วยพลังแห่งพรหมวิหารธรรมของท่านทำให้พวกมันไม่อาจจะเข้าใกล้หรือทำร้ายท่านได้จะเข้าไปในถ้ำก็ไม่ได้จึงได้พากันนั่งบ้างหมอบบ้างบางตัวก็เดินวนเวียนคำรามอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งใกล้สว่างจึงจำใจพากันไปหลบไปหาถ้ำพักนอนที่อื่นแทน เสือโคร่งหวงถ้ำมาร้องข่มขู่พยายามขับไล่ท่านอยู่นาน7 วัน 7 คืนทุกๆคืนที่พวกมันมาท่านก็จะบอกพวกมันอย่างเดิมว่าเจ้าเสือเอ๋ยพวกเจ้าจงไปอยู่ถ้ำอื่นเถิดส่วนถ้ำนี้เราจะขอใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะ บอกพวกมันอยู่อย่างนี้พร้อมกับแผ่เมตตาให้แผ่บุญให้ด้วยความกรุณาครั้นพอพ้น7 วันเสือโคร่งดุร้ายฝูงนั้นก็ต่างพากันได้รับกระแสบุญอันช่ำเย็นที่ท่านแผ่อุทิศให้พวกมันหยุดคำรามหยุดขู่หันกลับมาเป็นมิตรไมตรีกับท่าน แล้วยอมแยกย้ายกันไปหลบไปนอนในถ้ำอื่นๆใกล้บ้างไกลบ้างพอกลับจากหากินในยามดึกก็จะพากันแวะเวียนมาหาท่านทุกๆคืนมาหมอบมาเลียขนเลียขาเลียคางอยู่รอบๆกลดของท่าน ท่านก็พูดกับพวกมันว่า เจ้าเสือเอ๋ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอาตมาแบ่งบุญให้รับบุญแล้วก็จงแยกย้ายกันกลับไปอย่าคำรามอย่าส่งเสียงดังบริเวณนี้นะ เจ้าเสือเอ๋ย ท่านบอกแผ่บุญให้มันบางครั้งก็สวดมนต์ให้ฟังพวกมันก็รับรู้อยู่รับกระแสความเมตตาของท่านพักหนึ่งจึงพากันแยกย้ายหายไปในความมืดเป็นอยู่เช่นนั้นเรื่อยมา อานุภาพแห่งความเมตตาอานุภาพแห่งพรหมวิหารธรรมอันประเสริฐในดวงจิตของพระอริยะเจ้ากงมาสร้างความรักความผูกพันให้กับเสือโคร่ง 5-6 ตัวเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง ตอนเช้าตรู่รุ่งสางดวงอาทิตย์อุทัยไขแสงพระภิกษุกงมาอุ้มบาตรลงจากถ้ำพวกเสือเหล่านั้นพากันมารอคอยและเดินตามหลังท่านไปเงียบๆคล้ายสุนัขเลี้ยงที่ติดตามเจ้าของด้วยความจงรักภักดี บางตัวเดินนำหน้าบางตัวเดินตามหลังครั้นพอเห็นว่าจะพ้นจากเขตป่าพวกมันก็จะพากันหยุดหมอบรอคอยซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ปล่อยให้พระภิกษุกงมาเดินอุ้มบาตรออกจากป่าไปโปรดสาธุชนชาวบ้านนาสีนวลโดยที่ชาวบ้านก็ไม่รู้เลยว่าพระภิกษุกงมาท่านมีเสือโคร่งติดตามมาด้วยพระภิกษุกงมารับอาหารบิณฑบาตจากชาวบ้านแล้ว ก็อุ้มบาตรซึ่งเต็มไปด้วยข้าวเหนียวอุ่นๆกับข้าวบ้างผลไม้บ้างกลับเข้าป่า พวกเสือเหล่านั้นก็จะพากันโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ตรงโน้นตรงนี้ด้วยความดีอกดีใจเดินนำหน้าเดินตามหลังกลับไปยังถิ่นถ้ำบนเทือกเขาภูพานแดนป่าดง เมื่อไปถึงถ้ำท่านก็จะฉันอาหารด้วยความสำรวมโดยมีเสือโคร่งหมอบอยู่โดยรอบบางตัวก็เกลือกกลิ้งไปมาคล้ายสุนัขหรือแมวที่คุ้นเชื่องไม่มีพิษไม่มีภัยพอท่านฉันแล้วก็จะเมตตาเหลือข้าวเหนียวไว้ส่วนหนึ่งปั้นเป็นก้อนเล็กๆครบตามจำนวนโยนให้พวกมันทุกๆตัวพลางพูดบอกยังอ่อนโยนเมตตากรุณาขึ้นว่า กินข้าวกันนะกินแล้วก็จงกลับไปยังถ้ำของพวกเจ้าเถิด เสือเหล่านั้นก็จะกินข้าวที่ท่านโยนให้อย่างดีใจแล้วพากันลุกเดินไปพักผ่อนในถิ่นถ้ำของตนเป็นอยู่เช่นนี้เป็นประจำโดยไม่มีใครรู้เห็นเลยเพราะถ้ำแห่งนั้นอยู่ในป่าลึกไกลจากหมู่บ้านหลายกิโลพวกชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปใกล้ด้วยเกรงกลัวเสือกันทุกๆคนณหมู่บ้านนาสีนวลแห่งนั้นมีผู้ใหญ่บ้านชื่อผู้ใหญ่อ้อมผู้ใหญ่อ้อมมีวัวควายหลายตัวเลี้ยงไว้ทำไร่ไถนาและเอาไว้ลากเกวียนกลางดึกคืนวันหนึ่งวัวหลุดออกจากคอกหลายตัวพากันเดินเลาะเล็มหญ้าไปจนติดชายป่าเสือโคร่งที่หากินอยู่ในดงได้ยินเสียงได้กลิ่นวัวก็ออกมาตะปบกัดวัวตัวหนึ่งจนตายแล้วคาบคอลากดึงซากวัวนั้นไปกินในแดนดงพอรุ่งเช้าผู้ใหญ่อ้อมสำรวจรู้ว่าวัวหายก็ออกติดตามด้วยความเป็นห่วงในที่สุดก็ตามเจอเห็นวัวของตนตายแล้วกลายเป็นเหยื่อเสือเหลือเพียงครึ่งตัวเท่านั้นผู้ใหญ่อ้อมเสียดายวัวและโกรธแค้นเสือร้ายตัวนั้นมากแกวิ่งกลับคืนสู่หมู่บ้านไปบอกนายพรานที่มีปืนให้ไปช่วยซุ่มยิงเสือแต่ปรากฏว่านายพรานสองคนไม่อยู่เข้าป่าล่าสัตว์ในดงยังไม่กลับออกมาส่วนคนในหมู่บ้านคนอื่นๆก็ไม่มีใครมีปืนกันเลยสักคนแต่ละคนก็เกรงกลัวเสือกันทั้งสิ้นไม่มีใครกล้าออกไปขัดห้างซุ่มยิงเสือร้ายในดงตัวนั้น ทุกคนพากันพูดทักท้วงว่า ลุงผู้ใหญ่ปล่อยมันเถอะอย่าเข้าไปยิงมันนะอันตรายมากปืนก็ไม่มีมีแต่หน้าไม้ทำอะไรมันไม่ได้หรอก แต่ผู้ใหญ่อ้อมไม่ฟังแกโกรธจัดทำท่าทางฮึดฮัดพูดอย่างขัดอกขัดใจว่า ข้าไม่กลัวเว้ยข้าไม่กลัวมันหรอกใครไม่ไปก็อย่าไปข้าไปคนเดียวก็ได้วะข้าจะยิงมันด้วยหน้าไม้อาบยางน่องยาพิษของข้าจะเอาชีวิตของมันเส้นชีวิตของวัวใครกลัวก็อย่าไปข้าจะไปของข้าคนเดียว ผู้ใหญ่อ้อมบอกเพื่อนบ้านด้วยความน้อยอกน้อยใจแล้วรีบทำยางน่องยางแรงทาปลายลูกดอกหน้าไม้เดินเข้าไปในดงตรงบริเวณซากวัวในตอนบ่ายผู้ใหญ่อ้อมขัดห้างบนต้นไม้อย่างลวกๆไม่มั่นคงเท่าใดนักเพราะอาศัยใช้เป็นที่กำบังตนนั่งซุ่มยิงระยะจากต้นไม้และซากวัวก็ไม่ไกลอยู่ในระยะยิงหวังผลหากยิงถูกลูกหน้าไม้ปักทะลุผิวหนังเสือแม้จะเพียงแผลเดียวพิษร้ายของยางน่องที่ผสมอย่างรุนแรงก็จะทำให้มันล้มตายภายในเวลาไม่นานผู้ใหญ่คิดวางแผนดังนั้นแล้วก็ปีนขึ้นไปนั่งซุ่มซ่อนอยู่บนห้างเตรียมหน้าไม้ลูกดอกอาบยาพิษไว้พร้อม หากเจ้าเสือร้ายมันกลับมากินซากวัวมันจะต้องตายอย่างแน่นอนครั้นพอฟ้ามืดแกก็นั่งใจเต้นป่าดงบนเทือกเขาภูพานบริเวณนั้นวังเวงสงบสงัดอย่างลึกลับอากาศก็เยือกเย็นลงอย่างรวดเร็วจนหนาวสั่นสะท้านประมาณ4 ทุ่มเดือนแรมส่องแสงสลัวสลัวแมลงกลางคืนกรีดปีกร้องระงมดังเซ็งแซ่ไปทั่วแดนป่าตัวบางที่หากินกลางคืนบนยอดไม้ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนอย่าเยือกเย็นได้ยินแล้วขนลุกสู้กรูเกลียวไปทั่วตัวในขณะที่หมาป่าหมาในก็หอนเห่าแว่วมาค้างคาวนกเขาบินแถกถลากระพือปีกผ่านแสงจันทร์วูบวาบวูบวาบราวกับเงาของภูตผี บรรยากาศลึกลับในแดนดงทำให้จิตใจของผู้ใหญ่อ้อมเริ่มหวั่นไหว ความกล้าที่มีอยู่ตอนกลางวันสูญหายไปกลายเป็นความสะดุ้งกลัวขึ้นมาแทนและแล้วประมาณ4 ทุ่มเสียงรีดริงเรไรที่เซ็งแซ่อยู่ในป่าก็เงียบกริบเงียบ เงียบเงียบจนได้ยินเสียงของหัวใจที่เต้นระทึกตุบ ตุบ ตุบ มีกลิ่นสาบสางโชยฟุ้งตามลมมาเสือโคร่งตัวใหญ่ลายพร้อยย่างก้าวออกมาจากพุ่มไม้ในป่าใต้แสงจันทร์มันมาแล้ว มันมาแล้วเจ้าเสือร้ายจอมเพชฌฆาตกินวัว โอ้คุณพระช่วยตัวของมันใหญ่ยาวพอๆกับวัวเลยทีเดียวดวงตาทั้งคู่ของมันเขียวปัดสะท้อนกับแสงจันทร์ผู้ใหญ่บ้านพอได้เห็นก็อกระรัวความกล้าที่มีอยู่เหือดหายไปหมดสิ้นไม่เหลือเลยคิดอยู่แต่ในใจว่า สวยแล้วค่ะห้างที่ขัดนั่งซุ่มอยู่นี่เห็นท่าจะต่ำเกินไปซะแล้วมันกระโจนพรวดเดียวก็ถึงแล้วแย่แน่ๆนี่ข้าจะทำยังไงไม่น่าเลยไม่น่าเลย เสือใหญ่เดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามามันคำรามเบาๆเหลียวซ้ายแหลขวา ตบะพลังความเป็นเจ้าป่าของมันทำให้ผู้ใหญ่อ้อมสะพรึงกลัวจนถอดใจมือไม้สั่นเทาสติแตกตื่นตกใจจนเผลอไปปัดเอาหน้าไม้ที่วางอยู่ข้างๆหล่นร่วงลงจากห้างเกิดเสียงดังฉับพลันนั้นเจ้าเสือร้ายที่กำลังจะก้มหน้ากัดกินซากวัวมันก็แหงนหน้าขึ้นมามองพอมันเห็นว่ามีคนซุ่มซ่อนอยู่บนต้นไม้มันก็คำรามก้องแล้วกระโจนพรวดพุ่งขึ้นใส่ทันทีหมายจะตะปบขย่ำผู้ใหญ่อ้อมใจหายวาบกลัวตายสุดชีวิตรีบป่ายปีนขึ้นคาคบไม้สูงยังลืมเป็นลืมตายตะเกียกตะกายขึ้นไปกอดเกาะปลายไม้อยู่คล้ายกับลิงเจ้าเสือใหญ่มันกระโจนตามไม่ถึงเดินวนเวียนคำรามอยู่รอบๆต้นไม้ครู่หนึ่งก็กลับไปหมอบกัดกินซากวัวอันเป็นเหยื่อที่โอชะเสียงมันกระชากหนังวัวดังควากควาก กัดกินกระดูกอ่อนวัวนะกุบกับกุบกับกุบกับเป็นเสียงที่น่าสยดสยองใจ ผู้ใหญ่บ้านนาสีนวลหวาดกลัวขวัญหายสุดชีวิตหวีดร้องขึ้นสุดเสียง สวยแน่สวยแน่สวยข่อยแน่ ช่วยด้วยช่วยด้วย แกร้องตะโกนอยู่เช่นนั้นเสียงก้องไปทั่วพงไพรยามดึกสงัดเจ้าเสือใหญ่มันก็ไม่สนใจแกเพราะมัวแทะกินซากวัวอย่างเพลิดเพลินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วไปไกลจนพระอาจารย์กงมาได้ยินตอนนั้นท่านคิดว่า เอ๋หรือว่าจะมีคนหลงป่าหลงทางกลับบ้านไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ คิดดังนั้นแล้วพระภิกษุผู้ยิ่งด้วยเมตตาธรรมก็ออกจากมุ้งกลดเดินตามเสียงนั้นไปจนกระทั่งถึงบริเวณป่าอันเป็นจุดเกิดเหตุท่านแหงนขึ้นไปเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มไหวๆอยู่บนยอดไม้ใต้แสงสลัวของดวงจันทร์ โยมเกิดอะไรขึ้นหรือ ท่านร้องถามผู้ใหญ่อ้อมจำเสียงท่านได้เพราะคุ้นเคยกันตอนท่านเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านจึงตะโกนลงมาด้วยเสียงหล่นลานว่า พระอาจารย์กงมาแม่นบอ พระอาจารย์กงมาแม่นบอ แม่นแล้วโยมผู้ใหญ่อาตมาเองเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงไปอยู่บนยอดไม้นั่น พระอาจารย์เสือมันกำลังกินวัวอยู่ข้างๆท่านน่ะระวังระวังเสือมันจะกัดเอา ผู้ใหญ่อ้อมร้องเสียงหลงคิดว่าพระอาจารย์กงมาต้องไม่รอดคมเขี้ยวกรงเล็บของเสือเป็นแน่แท้ใจหายใจคว่ำอยู่บนยอดไม้ ลำดับนั้นพระภิกษุกงมาผู้ทรงฌานเปี่ยมด้วยเมตตาพรหมวิหารก็หันไปยังพุ่มไม้ข้างๆเจ้าเสือใหญ่ตัวนั้นหมอบอยู่ติดกับซากวัวมองดูท่านทำตาแป๋วปริบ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 ราวกับสุนัขที่เห็นเจ้าของพระภิกษุกงมาเดินเข้าไปหาเสือเอาไม้ที่ถือติดมือมายื่นไปแตะตัวมันเบาๆแล้วพูดว่า ไป กินอิ่มแล้วก็กลับไปเถอะอย่าทำร้ายผู้คนชาวบ้านเขานะ ท่านพูดกับมันอย่างอ่อนโยนเจ้าเสือก็ลุกขึ้นแลบลิ้นเลียปากเลียคางแล้วค่อยๆก้าวเดินลับหายเข้าไปในดงไม่คำรามไม่ข่มขู่ไม่มีท่าทีดุร้ายเลย ผู้ใหญ่อ้อมเห็นแล้วก็อัศจรรย์ใจยิ่งนักรีบไต่ปีนลงมาจากยอดไม้ก้มกราบขอบพระคุณแทบเท้าของพระอาจารย์กงมาที่ช่วยเหลือ พระอาจารย์กงมาก็เดินไปส่งยังชายป่าอย่างปลอดภัยส่วนท่านก็เดินกลับคืนสู่ถ้ำเสืออันเป็นที่พักแล้วเจริญภาวนารุ่งเช้าพ เหตุการณ์ระทึกขวัญลึกลับนั้นก็แพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ผู้ใหญ่อ้อมเป็นผู้บอกเล่าให้ผู้คนรู้กันทั่วถึงพลังคุณธรรมอันวิเศษของพระอาจารย์กงมา ชาวบ้านพอได้ฟังก็พากันอัศจรรย์ใจร่ำลือกันไปปากต่อปาก พระอาจารย์กงมาพำนักอยู่ในถ้ำเสือบนเทือกเขาภูพานเป็นเวลานาน มีพระสงฆ์สามเณรและสาธุชนหลั่งไหลขึ้นไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ด้วย ตอนแรกๆเสือก็มีอยู่มาก แต่น่าอัศจรรย์มันไม่ทำร้ายใครเลย เพราะบารมีธรรมของพระอาจารย์กงมาที่ติดต่อสื่อสารกับพวกมันได้ พวกมันรักเคารพพระอาจารย์กงมามาก กาลเวลาผ่านพ้นไปอีก พอพระสามเณรและสาธุชนเข้าไปปฏิบัติธรรมกันมากขึ้น พวกเสือเหล่านั้นก็ค่อยๆหลบลี้สูญหายไปไม่ปรากฏตัวออกมา ถ้ำเสืออันเป็นสถานปฏิบัติธรรมแห่งนั้นก็กลายเป็นวัดเจริญขึ้น เจริญขึ้น ชื่อว่าวัดดอยธรรมเจดีย์ซึ่งมีเจ้าอาวาสองค์แรกชื่อหลวงปู่กงมา กงมา จิระปุญโญ พระอริยสงฆ์เจ้าผู้เป็นสุปฏิปันโนเนื้อนาบุญอันดีงามของชาวสกลนคร หลวงปู่กงมาท่านดำรงชีวิตโปรดสาธุชนอยู่จนกระทั่งถึงวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2505 ก็มรณภาพละสังขารเข้าสู่แดนพระนิพพานสิริอายุรวม 61 ปี 11 เดือน 11 วัน 60 ปีเต็มแล้วหนอที่ท่านจากไป แต่คุณธรรมความดีของท่านผู้เป็นพระอริยเจ้ายังคงซาบซึ้งตรึงตราอยู่ในดวงใจของพุทธศาสนิกชนไม่มีวันลืม สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้าขอน้อมกราบไหว้หลวงปู่กงมาจิระปุญโญ สาธุ สาธุ สาธุ